ผลงานการประกวดในกิจกรรม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus Contest ครั้งที่ สอง Blind Content Creator มาเป็นนักสร้างสื่อดีมีคุณภาพกัน
อย่าลืมกดติดตามแล้วกดปักตะไคร้เพื่อฝนจะได้ไม่ตก แล้วเราจะได้พบกันที่นี่ กดเลย
สวัสดีครับผมชาว หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับชาว YouTube ตลอดจนแถบทูริสแล้วก็ที่ต่างๆเลยนะครับที่สื่ออันนี้จะไปถึงนะครับผมไอซ์ลืมไม่ลืมนะครับวันนี้มาเอาใจชาวทำเพลงนะครับวันนี้ผมจะพาไปทำอะไรนะครับวันนี้มาพร้อมกับสมาร์ทโฟนตัวจิ๋วนะครับ <laughs> วันนี้ผมจะพาไปทำอะไรนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำเสียง sample ไว้ใช้เองนะครับเสียง sample คืออะไรครับเสียง sample ก็คือการนำเสียงจากภายนอกนะครับมาเพื่อบันทึกเสียงดนตรีนะครับตัวอย่างเช่นลาลาก็ทำเสียงดนตรีได้นะครับมันจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันนะครับก่อนอื่นท่านเข้า GarageBand มานะครับก็กดสร้างเพลงนะครับกดเพิ่มนะครับ
คีย์บอร์ดปุ่ม
จากนั้นก็ให้เลื่อนเครื่องดนตรีไปหาประเภทคีย์บอร์ดนะครับโอเคครับ เมื่อเราเจอคีย์บอร์ดนะฮะให้เราปัดไปหาคำว่า
เครื่อง sampler ปุ่ม
เครื่อง sample นะครับแล้วก็แตะเข้าไปครับ
เครื่อง sampler เพลงของฉันปุ่ม
จากนั้นให้เราไปหาไฟล์เว็บ
ปุ่มอยู่ทางซ้าย GarageBand เพลงของฉันปุ่มม่านหน้าจอเปิดใช้อยู่อินสตาแกรมตอนนี้อินสตาแกรมหน้าต่างเลือก
เข้ามานะฮะ โดยปัดไปหาคำว่า
บาร์ปุ่มแปลงกลับปุ่มบาร์ปุ่ม เสร็จสิ้นปุ่มนำเข้าปุ่ม
นี่ฮะให้เราปัดไปหาคำว่า back ก่อนนะเพราะว่าเมื่อกี้มันอยู่ในเสียงที่เขาแซมมาให้นะฮะ back นะฮะ
คลังตัวอย่างนำเข้าปุ่ม
แล้วก็ปัดไปหาคำว่านำเข้านะฮะปุ๊บ
เลือกอยู่แอปพลุปุ่มหนึ่งจากสาม
แล้วก็ไปหาไฟล์นะครับคำว่าไฟล์นะครับ
ไฟล์ปุ่มสองจากสาม
ไฟล์ เหมือนที่เราเคยนำเพลงเข้ามาบันทึกเสียงอะไรอย่างเงี้ย
เวส GarageBand เพลงปุ่มสามยกเลิกค้นหาไฟล์หนึ่งดาวน์โหลดหนึ่งสามสิบสี่ dot wave ไม่มีการทำงาน
นี่นะฮะ มันจะเป็นเสียงนี้ครับ
หนึ่งสามสิบสี่ dot wave
dot wave ของผมนะครับมันจะไม่มีเสียงครับอันนี้เป็นเสียงออร์แกนนะครับ
ดาวน์โหลดปุ่มไม่มีการทำงาน
โอเคดาวน์โหลดนะครับปัดไปหาทีนึง ก็จะเจอคำว่าดาวน์โหลดนะครับแตะสองครั้งโหลดมาเลยครับ
GarageBand เสร็จสิ้นปุ่ม นำเข้าปุ่มคลังตัวอย่าง
เมื่อเราได้เสียงมาแล้วนะครับให้เรา
เสร็จสิ้นปุ่ม
ปิดไว้โอเวอร์ก่อน ดูก่อนนะครับว่าเสียงมันมียัง
Voice over
นี่ฮะ เสียงที่เราได้มานะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ จริงๆมันมีวิธีทำเยอะกว่านี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะ
Voice over เปิดอยู่แนวนอนปุ่มโฮมอยู่ทางซ้าย GarageBand เสร็จสิ้นปุ่มม่านหน้าจอเปิดใช้อยู่
เมื่อเรานำเข้าเสียงมาแล้วนะครับมีอะไรให้เราแต่งได้บ้างนะครับปัดไปดูครับ
นำเข้าปุ่ม
นำเข้าอันนี้ปัดไปดูครับ
คลังตัวอย่าง
คลังตัวอย่างไม่ใช่นะครับปัดไปครับ
บันทึกไปยังคลังปุ่ม
อ่ะบันทึกไปยังคลังนะฮะ
แก้ไขปุ่ม
แก้ไข
เลือกอยู่เพลงนี้
เพลงนี้
คลัง
นะครับ
เลือกอยู่หนึ่งสามบาทไม่มีการท่องคู่แปดบาทเลือกอยู่หนึ่งสามสิบสี่ไม่มีการทำงาน
นี่ฮะ มันจะเป็นชื่อไฟล์ที่เรานำเข้ามาเมื่อกี้นะฮะ
เลือกอยู่เพลงนี้
เอาละครับจากนั้นเมื่อท่านได้เสียงเข้ามาแล้วนะครับท่านสามารถบันทึกไปยังคลังได้เลยนะครับ
เลือกอยู่หนึ่งสามสิบบาทเลือกอยู่คลังเลือกอยู่บันทึกไปยังคลังปุ่ม
กดคำว่าบันทึกไปยังคลังนะฮะเพื่อทำการบันทึกเสียงนี้ไว้ใช้นะครับจะเป็นเสียงแซมของเรานะครับที่เราได้นำเข้ามานะครับผมลองทำดูนะฮะ
ช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไขหนึ่งสามสิบสี่หมวดตัวอักษรตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัดใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึงช่องป้อนข้อความ
อ่า เมื่อ เราได้ชื่อแล้ว ตั้งชื่อให้เรียบร้อย
ช่องแป้นพิมพ์
จากนั้น ก็กด
เสร็จสิ้นปุ่ม
เสร็จสิ้นแล้วก็
เพลงของฉันปุ่ม
เรียบร้อยนะครับ
คีย์บอร์ดใช้ตัวหมุนเพื่อเปิดใช้งานการสัมผัสโดยตรงสำหรับแอปนี้
จากนั้นท่านก็อัดเสียงได้เลยนะครับนี่คือการนำเสียง sample เข้ามาใช้ใน GarageBand นะครับคร่าวๆนะครับอาจจะไม่ได้ละเอียดมากมายนะครับถ้ามีสิ่งไหนขาดตกบกพร่องก็ขอโทษขออภัยนะครับท่านใดอยากจะมีเสียงแต่ยังไม่มีไฟล์ wave นะครับก็สามารถติดต่อทางผมหรือว่าขอช่องทางกับพี่หมอคอมหรือจะหาเฟซส่วนตัวก็คือไอลืมไม่ลืมนะครับเฟซเดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับมาถามได้นะครับเกี่ยวกับ GarageBand หรือว่าโปรแกรมต่างๆนะครับผมจะแนะนำได้เท่าที่รู้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับฝากติดตามช่อง YouTube หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ด้วยนะครับแล้วก็ลืมไม่ลืม Official นะครับ YouTube ผมนะครับก็ฝากทุกท่านไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับผม
ผลงานการประกวดในกิจกรรมของทาง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus ในงานสมัชชาคนตาบอดแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบหก ผลงานนี้ชอบใจก็กดแชร์ต่อได้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ารับฟังผ่านช่องทางสายด่วนหมายเลข หนึ่งสี่หนึ่งสี่ และแท็บทูรีจะลงทะเบียนร่วมลุ้นรางวัลโดยอัตโนมัติเมื่อรับฟังสื่อที่ส่งเข้าประกวดแล้ว และเพื่อนๆที่รับฟังผ่านช่องทาง YouTube ช่อง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus สามารถลงทะเบียนร่วมลุ้นรางวัลได้ผ่านลิงก์ในส่วนรายละเอียดใต้คลิปได้เลยค่ะ